ปิงหอมไหม
กินหมาเด็ก
เออ
ภาพที่ออกไป ค่อนข้างที่จะน่ากลัว ได้ไปแบบหาคุณหมอแล้วครับ ไปไปไป admit ที่โรงพยาบาล ก็ทำงานค่อนข้างที่จะเยอะครับ ใช่ก็ไม่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเอง ตอนนี้ก็เริ่มกลับมา balance นะฮะ
ก็เราก็เป็นห่วงก็เลยแบบอุ้ยซื้อไปหลายเมนูมากก็แบบไปนั่งหั่นนั่งแบบจิ้มแบบว่า ให้กินหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็แบบเพลียไม่รู้ว่า อ้อนหรืออะไร
ไปเลยจ้า
อาค่ะผลิตภัณฑ์ของ KerASTASE ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม อะไรนะฮะ
ผลิตภัณฑ์เป็นยังไงบ้าง
ขอโทษนะ อ๋อ ครับผมวันนี้ก็ได้มาที่บูธของ KerASTASE นะครับ ก็ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ รู้สึกหอมตั้งแต่เดินเข้ามาใช่เป็นเป็น product ที่แบบ เราได้ได้ลองกันแล้วเนาะใช่
ใช่ก็
แล้วก็กลิ่นหอมมาก
หอมจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือตัว
ครับ
product เขาสวยงามมาก
ใช
คือ่มันสามารถเป็น product ที่บ่งบอกถึงความรักตัวเองของคนเลือก
ครับ
คือ product เขาเหมือนขวดน้ำหอมเลย มันรู้สึกว่าคนที่เลือกใช้
ใช่ใช่ใช่
product แบบเนี้ยคือคนที่รักตัวเองแล้วก็มีเสน่ห์เพราะว่าหอมมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงใช้หอมชัวร์แล้วคิดว่าน่าจะทำให้คนที่อยู่ใกล้เนี่ยหลงเสน่ห์ได้ง่ายๆเลย
ใช่
เราทำผมบ่อยๆเปลี่ยนผมบ่อยๆแบบนี้ค่ะจริงๆมีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้แล้วก็กลิ่นหอมก็เป็นข้อดียังไงบ้าง
จริงๆ อย่างที่บอกว่าอย่างแรกเลยคือกลิ่นหอม แล้วก็อย่างที่สองคือเราเรา ค่อนข้างที่จะใช้แบบผลิตภัณฑ์กับผมแบบค่อนข้างเยอะฮะเพราะฉะนั้นแบบเราก็ต้องมีแบบผลิตภัณฑ์ที่แบบบำรุงน้องไปด้วยอะไรแบบนี้ใช่ตัว oil นี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่แบบเหมาะกับผมพวกเรามากๆเพราะใช้ผมทุกวัน
ใช่แล้วครับ ก็ตัวที่เราอยากจะแนะนำนะครับจาก KERASTASE ก็คือตัว Glaze Drop ที่เป็นอีกหนึ่ง routine ที่เราอยากให้มี เพราะว่าปกติทุกคนแบบว่าสระผมแล้วก็เป่าผมเลยใช่ไหมครับแบบคนส่วนใหญ่แต่ว่าเราอยากให้เพิ่มอีกหนึ่ง
ครับ
routine คือการใช้ Glaze Drop เนี่ยในการเพิ่มความหอมให้กับผม แล้วก็เพิ่มความเงางามให้กับผม เป็นเคล็ดลับที่ดาราอาจจะไม่บอกคุณว่าเขาทำยังไงให้ผมสวยออกงาน
ใช่
หรือว่าออกไปเจอคนสร้าง first impression ดีๆอะไรเงี้ยแต่เราบอกเลยว่า Glaze Drop เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบว่าพวกเราเลือกใช้แล้วก็ทำให้พวกเรามั่นใจมากๆเวลาออกงานครับผมหอมชัวร์
ครับ
ฝากผลิตภัณฑ์ค่ะฝากผลิตภัณฑ์
ครับผม ครับ
ครับก็ฝากผลิตภัณฑ์จาก KERASTASE นะครับโดยเฉพาะตัว Glaze Drop ที่เราอยากให้ทุกคนได้ลองใช้เนาะเขาเป็นแบรนด์ที่มาจากฝรั่งเศสเลยนะครับ ที่สำคัญเลยคือตัว
ครับ
product ใช้แล้วเนี่ย ดูแบบ แพง luxury มาก
ดู luxury มาก
ๆเลยนะ ใครที่รู้สึกว่าอยากให้
ใช่ครับ
routine ผมของตัวเองเนี่ยมีกลิ่นหอม
ครับ
แล้วก็มีเสน่ห์ที่ดึงดูดคนอื่นได้เนี่ยน้ำปิงว่าตัว
ครับ
Glaze Drop เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยากให้ลองเปิดใจมาก ๆ เลยครับ ก็ยังไงก็ฝากแฟนๆของเก่งน้ำปิงด้วยนะครับ
ใช่ ฝากด้วยฮะ
แล้ววันนี้หอมไหม
วันนี้หอมนะฮะ
ดมแล้วเหรอ
แอบแอบ แอบได้กลิ่น
เออ
ดมดมดมของใครดมของเราเองหรือว่า
ฮะ
ได้กลิ่นอะไรอ่ะ
ได้กลิ่นหอม
จากไหน
หอม
จากจากเราด้วยจากน้องด้วย
อ๋อ
อ๋อแล้วกลิ่นมันแตกต่างกันยังไง
อะไรนะฮะ
กลิ่นมันแตกต่างกันยังไง
จริงๆมันขึ้นขึ้นอยู่กับแบบ texture ของแต่ละคนเลยนะอยู่บนตัวใครมันก็จะมีกลิ่นที่แบบ
แล้วกลิ่นน้ำปิงคือเป็น
แตกต่าง
เออกลิ่นเป็นยังไงอ่ะ
กลิ่นอะไรครับ
เป็นกลิ่นแป้งเด็ก
ตัว Glaze Drop ไม่ได้มีแป้งเด็กผสมเลยนะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เขามีกลิ่นหอมระดับโอกูตูเลยนะครับพี่เก่ง
อ๋อ
ใช่แต่ว่าเขาก็มี
แล้วแล้วปิงหอมไหม
กินอะไรกินอะไร
ได้กลิ่นมาตลอดค่ะได้กลิ่นมาตลอดกลิ่น
กินอะไร
จริงเหรอ
กลิ่นหมาเด็ก
โอ้ย มาเด็ก
กลิ่นเป็นยังไงคะ
ครับ กลิ่นแบบว่าอ่อนๆนิดนึง
อธิบาย อ๋อ
กลิ่นแบบตาหวานๆกลิ่นตาหวาน
กินอ่อนๆเออเป็นยังไง
ๆกลิ่นแบบว่า มันอธิบายไม่ถูกอ่ะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะได้กลิ่นนี้
เอ้
เออ
ย
เขาก็คือเฉพาะเราคนเดียว
อาจจะไม่ไม่มีไม่กี่คนบนโลก
เออ
อ่ากลิ่นอ้อนๆกลิ่นอ้อนๆแบบนี้จะมาช่วงเวลาไหน
เวลาง่วงๆหน่อย
งงๆเหรอ
<laughs> ตอนนี้มาหรือยังตอนนี้มาหรือยัง
ก่อนนอนไงใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนนอน
อ่า
เออก็จะมาแบบดึกๆหน่อยง่วง
อ่ะ ขอถามถึงอาการพี่เก่งหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะเห็นว่าป่วย
ๆครับ อาการเก่งแล้ว จริงๆภาพที่ออกไป ค่อนข้างที่จะน่ากลัวแต่จริงๆแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรแบบร้ายแรงฮะใช่
ก็น่ากลัว
<laughs> ก็อาจจะนิดนึง อาจจะนิดนึงก็จริงๆได้ได้ไปแบบหาคุณหมอแล้วครับไปไปไป admit ที่โรงพยาบาลก็ตรวจแบบเช็คทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วฮะก็ปกติดีฮะอาจจะเป็นเพราะว่า เราพักผ่อนน้อยด้วยกินน้อยด้วยฮะใช่ก็ทำงานค่อนข้างที่จะเยอะครับใช่ก็ไม่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองตอนนี้ก็เริ่มกลับมา balance นะฮะกลับมาแบบต้องจัด routine ใหม่แล้วให้มันให้มัน balance ขึ้นอะไรแบบนี้
หมอบอกว่าเราเป็นอะไรอะคะตอนที่ไปหา
คุณหมอบอกว่าพักผ่อนน้อยกินน้อยครับแล้วก็ที่สำคัญคือนอนน้อย ใช่ฮะ
เนี่ยวันนั้นอาการมันเป็นยังไงครับที่เราตอนนั้นที่เรารู้สึก
อาการตอนนั้นมันแบบมือชาฮะมือชาแบบตัวชาหมดเลยแล้วก็แบบเหมือนโลกหมุน
โอ้
เดินเดินไปแล้วแบบเอ๊ะทีแรกว่าอาจจะฮึบอีกนิดนึงไปหาพี่ๆหน่อยอะไรแบบเนี้ยก็เลยไปกระซิบ มิชาก็บอกว่าแบบไม่ไหวแล้วอะไรแบบเนี้ยใช่ขอขอพักแป๊บนึงอะไรแบบเนี้ยน้องก็วิ่งมา น้องรู้เลยเหมือนแบบเป็นออโต้อะไรแบบเนี้ยก็เอายาดมมาให้
ตอนแรกตกใจไหมว่าตัวเองมือชาตัวชาขนาดนั้น
ตกใจไหม ไม่ไม่ค่อยตกใจเพราะว่ามันเคยเกิดอาการแบบนี้ขึ้นแล้วใช่เกิดเคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งใช่
เพิ่งเคยเกิดอาการแบบนี้ขึ้นเร็วๆนี้หรือว่า
ช่วงนั้น ปีที่แล้วฮะ ใช่ปีที่แล้วแบบช่วงที่แบบทำงานเยอะๆอะไรแบบเนี้ย
จริงๆวันวันวันนั้นมันมันมันมีอาการมาก่อนหน้านี้ไหมเช่นแบบในห้องแต่งหน้าหรือว่ารู้สึกแบบมันมันไม่ไหวแล้วบ้างไหมอ่ะ
ไม่มีฮะจริงๆไม่มีเลยพอพอมันเริ่มแบบ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้กินข้าวเช้าด้วยแล้วก็แล้วก็แบบทำงานลากลากยาวไปอะไรแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกแบบมันเอ้ยมันเริ่มล้าๆอะไรแบบเนี้ย
แอบคิดว่ามันจะหนักกว่าที่คิดไว้ไหมคะ
แอบคิดไว้ว่ามันจะหนักกว่าที่คิด เพราะว่าตอนตอนที่แบบตอนที่เป็นอ่ะมัน มันเหมือนกับ เหมือนกับทรงตัวไม่อยู่อะไรแบบเนี้ยแต่พอพอไปถึงคุณหมอแล้วคุณหมอก็ตรวจละเอียดทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้เป็นไร ใช่ก็เตือนมาให้พักผ่อนแล้วก็กินข้าวเยอะๆครับ
ตอนนั้น น้ำน้ำปิงตกใจไหมที่ตอน
มันแวบเดียวมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่พี่เขาบอกว่าขอขอถ่ายเดี่ยวได้ไหมนั้นน้ำปิงเดินไปถ่ายเสร็จแล้วกลับมาแล้วเขาไม่อยู่แล้วปิงก็เลยงงว่าเขาไปไหนอะไรเงี้ยแต่รู้แล้วว่า เฮ้ยเห็นเขานั่งคือไม่ปกติเพราะปกติเขาจะยืนรอเราอยู่ข้างๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ก็ก็เลยรู้ว่าโอเค คงคงไม่ใช่คงไม่ใช่เรื่องปกติแล้วเลยต้องเข้าไปดูแลซะหน่อยอะไรเงี้ย ก็ตกใจมากอยู่
ก็เลย ก็เลยมีการไปปฐมพยาบาลถึงโรงพยาบาลเลย
เป็นพยาบาลส่วนตัว
ครับ
รู้ได้ไงฮะ
โอ้โลไงโล
ป้อน ป้อนอะไรอ่ะป้อนอะไรกันอ่ะ
ก็ขนมไม่อะไร
ป้อนเอ้
คำคำแรกที่ทักมาเลยบอกว่าโทรมาบอกว่าพี่เก่งอยากกินขนมหวานอะไร
ย
อ่า
นี่
คือต้องเติมน้ำตาลก่อนตอนนั้นอยากพี่เก่งอยากกินขนมหวานอะไรพี่เก่งก็คิดไม่ออกทีแรกบอกว่าอะไรนะ
เออ
ที่เป็นแบบทับทิมทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบ
อ่าตอนแรกอยากให้เขากินขนมไท
อ่า ขนมไทย
ย
เขาบอกทับทิมกรอบไหมตอนนั้นเก่งก็งงเงียงงเงียก็บอกได้ครับซื้อมาเลยอะไรแบบเนี้ย
อ่าฮะ
ใช่มาอีกแป๊บนึงโอ้โหขนมปังสามสี่ก้อน
ไม่ก็เป็น
อันนี้ทับทิมกรอบไหมทับทิมกรอบมีไหม
อันนั้นน่าจะหิวเอง
ทับทิมกรอบมีไหม
ไม่มี
ไม่มีหรอ
ไม่มีทับทิมกรอบ
ไม่มีทับทิมกรอบ
อ๋อเรื่องที่อยากกิน
เรื่องที่ตัวเองอยาก
ไม่หนูก็อยากกินด้วยอะไรด้วย
อ๋อ
แต่อร่อยอร่อยมาก
แล้วไม่แล้วคือรู้อยู่แล้วว่าเวลาเขาอยู่กองเขาชอบสั่งปังปิ้งกินก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเขาต้องเขาต้องอยากกินแน่เลยแล้วก็เราก็เป็นห่วงก็เลยแบบอุ้ยซื้อไปหลายเมนูมากก็แบบ
อ๋อ เออ
ไปนั่งหั่นนั่งแบบจิ้มแบบว่า ให้กินหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็แบบเพลียไม่รู้ว่า อ้อนหรืออะไรคือแบบ กินยากมากคือตอนแรกเขาก็เหมือนพยายามหั่นแล้วก็หั่นไม่เสร็จสักทีแล้วมินก็ ทำไมยังไม่กินสักทีอ่ะ
อ๋อก็เลยป้อน
จนจนแบบ ก็มีบ้างเขามือไม้อ่อนไง
เอามือไว้อ๋อ
อ่า
ใช่แล้วก็มีช่วยนิดหน่อย
มันหั่นไม่ได้มันหั่นได้ข้างเดียว
อ๋ออยู่ๆก็อ่อนแอ
เอออยู่ก็อ่อนแอ
หนูเป็นอะไรนะหนูเป็นอะไรนะหมอบอกว่าหนูเป็นอะไรนะ
ครับ
คือเป็นอะไรนะพักผ่อน
เป็นเอ่อ
พักผ่อนน้อย
พักผ่อนน้อย
แต่มือไม่มี
อ่าแต่มือ
แต่มือไม่มี
แรงเหรอ
มือไม่มี
แรง
ครับ
แรง
เออมือไม่มีแรงไงเพราะว่าอีกมือแล้วเราก็แบบใส่สายน้ำเกลืออยู่
อ๋อ
ใช
ไม่ตอนแรกกลัว่เขาคิดมากอยู่เพราะว่าเมนูที่เราซื้อไปให้เขาเนี่ยมันเป็นเมนูของหวานก็จริงแต่มันเป็นเมนูที่เต็มไปด้วยคำว่าปัง
คำแรกขึ้นมาคำแรกมาบอก
ฟังไปหมดเลย
พี่เก่งกินปังไหม
อ่า
นี่
แล้ว
ระหว่างปังกับมากะลองเลือกอะไรอ่ะ
อะไรนะ
เออตอนแรกว่าจะซื้อมากะลอง
เลือกปลาส้มไหมเมนูเมนูหน้าจะแบบปลาส้ม
เรื่องนี้มันจะไปจบที่ตรงไหนเนี่ย จะลากยาวไปถึงไหน
อืม
แต่ว่าก็ก็ดีแล้วครับเห็นเห็นเขาแบบกินได้ดีขึ้น
ครับ
แล้ว เห็นเขาได้ได้ได้พักผ่อนในบาง moment ถึงแม้ว่ามันจะต้องถูกบังคับให้พักผ่อนแบบนี้แต่แต่เราก็รู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยเราได้ช่วยดูแลเพราะว่าเราก็หัวอกเดียวกันเรารู้ว่าเขาไม่ได้มีใครอยู่กรุงเทพเนาะก็มีมีกันแค่นี้แหละยังไงก็ต้องแบบดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาดูแลดีไหมพยาบาลดูแลดี
ดีฮะเขาเป็นหน่วยโภชนาการ ถึงถึงเขาจะแบบมีงานรับแต่เขาก็ยังมี ก็ยังมีความเป็นโภชนาการอยู่ในตัวใช่เขาก็ไม่ทิ้งเขาก็แบบทำทำงานไปด้วยแล้วก็เสร็จงานก็แวะมา
เออ
แต่ตอนนี้ก็คือต้องทั้งสองคนต้อง ดูแลตัวเองกันมากขึ้น
ใช
เยอะขึ้น
่
ทุกวันเลย
ครับ
คิวทองมากพี่นี้
ขอบคุณพี่ๆขอบคุณพี่ๆทุกคนนะ
เออ
ใช่ เป็นเพราะพี่ๆทุกคน
ใช่เป็นเพราะพี่ๆทุกคน
ถึงมีคิวทองใช่
คิวคิวเยอะอย่างคิวแน่นอย่างนี้แบบแปลว่ารับงานไม่ได้แล้วมั้ง
รับได้ฮะ
รับรับได้ฮะรับได้ฮะ
ทำได้อีกเหรอ
แต่อาจอาจจะต้องแบบ อาจจะอาจจะต้องแบบมีเวลาที่ กินข้าวหน่อยก่อนมางานก็ต้องต้องต้องยัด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 
เออ เออ
ใช่แต่รับได้รับได้อีกฮะ
เพราะอย่างตอน เพราะอย่างตอนนี้พี่เก่งก็น้ำหนักก็ลดลงเหมือนกันถูกปะ
ครับ ใช่ใช่น้ำหนักลดลง
เยอะไหมลูก
ก็โลสองโลอาจจะไม่ไม่ได้เยอะมากเพราะเก่งอะเป็นคนที่พอน้ำหนักลดอ่ะน่าจะลงก่อนตัว ใช่น่าจะลงก่อนตัว
ไม่นี่บอกทุกคนเร็วว่าจะจะกินให้เยอะกว่าเดิม
จะกินให้เยอะกว่าเดิมฮะ
แฟนคลับบอกว่าฝากน้ำปิงขุนพี่เก่งหน่อย <laughs> เพราะว่าผอมลงแบบทุกทีทุกทีทุกวันอะไรเงี้ยก็ก็จะพยายามช่วยให้เขาแบบกินเยอะๆวันนั้นก็อุตส่าห์ล่อด้วยชาบูแล้ว
ครับ
ก็ยังไม่ได้ไปกินเดี๋ยวรอรอหาโอกาสอยู่ฮะ
ก็ยังไม่ได้ไปกิน
ตอนนี้คิวคิวเรายาวไปถึงไหนเท่าที่รู้เท่าที่รู้
เท่าที่รู้ก็
ทุกวัน
จริงๆเดือนเดือนนี้ก็ก็ก็เต็มเลยฮะใช่แต่เดือนข้างหน้าก็พี่ๆก็เช็คเช็คไปได้
เช็คงานเข้ามาได้
เช็คเช็คเช็คเข้ามาได้ครับใช่
แต่เวลามางานก็แฟนคลับเยอะมาก
กระแส
ครับ
ชื่นใจไหม
อย่างวันนี้ก็
โอ้ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่แบบชื่นใจมากๆคือทุกคนแบบมารอมารอกันนะฮะใช่ มารอกันตั้งแต่ ตั้งแต่บ่ายๆเลยฮะใช่ก็ ดีใจมากเป็นเป็นอีกหนึ่งวันที่แบบออกงานแล้ว happy แล้วที่สำคัญคือออกงานกับน้องแล้วก็ออกงานกับโทมัสก้องด้วยใช่นานทีจะเป็นคิวที่แบบ
สี่กุมาร
ที่แบบเจอกัน ใช่ว่าช่วงแรกๆเราจะออกกันออกงานกันเป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนอ่า
โอ้แต่ว่า
พอแบบ ครับ
ช่วงนี้ออกงานบ่อยอยากจะฝากถึงพี่แฟนคลับนิดนึงว่า ยังไม่ต้องมากันเช้าเกินไปนะครับอันนี้ขอร้องเลยเพราะว่าพวกเราที่ไม่ได้พักผ่อนเนี่ยเราเข้าใจว่าบางทีการมาจองที่หรือมามาก่อนเวลาข้ามวันข้ามคืนมันไม่ได้แบบดีต่อสุขภาพพี่ๆนะครับก็เป็นห่วงมาตามเวลาที่พี่ๆทีมงานแจ้งได้เลยนะครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ ใช่
จะดีกว่าเนาะเพื่อเพื่อแบบเพื่อความสบายใจเพื่อความสะดวกสบายของทุกฝ่ายแล้วก็เพื่อความไม่ฝืนเกินไปแล้วก็สร้าง
ครับ
culture การติดตามแฟนคลับของพวกเราเก่งน้ำปิงที่แบบน่ารักด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
inter fan ด้วยค่ะตอนนี้คือเยอะมากเลยเหมือนกัน
ครับก็ ดีใจมากๆเลยครับเพราะว่า เป็นเป็นอีกหนึ่งฐานที่เราอยากจะให้พี่ๆได้ได้เห็นถึงผลงานของพวกเราแล้วก็มา support พวกเราก็ enjoy ไปกับพวกเราใช่
ล่าสุดไปจีนมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะ
โอ้โห อาหารอร่อยเนาะ
อาหารอร่อย
อาหารอร่อย
ร้านอาหารก่อนเลย
หม่าล่าอร่อยมาก ไปไปแบบไปถิ่นหมาล่าเลยก็รู้สึกว่าแบบ complete ละไปถึงก็
อ่า
ลุยหมาล่าก่อนเลยก็คืออยู่ที่นั่นสามสี่วันก็ทานหมาล่าทุกวัน
คือ list ที่คือเป็นเรื่องอาหารเกือบทั้งหมดอย่างนี้เหรอคะ
ในหัวมีแต่เรื่องอาหาร
อ๋อ
กินอย่างเดียว
ครับ
จริงๆแล้วพอไปเจอแฟนๆแล้วแฟนๆเขาเป็นอย่างเพราะว่านั่นคือแดนมังกรดินแดนใหญ่แต่ว่าเราไปถึงอ่ะเออ
ครับ ก็ขอบคุณแฟนๆนะครับ แบบว่าพี่ๆที่อยู่ที่ฉงชิ่งเนอะ
ครับ
ก็น่ารักมากๆให้การต้อนรับเราอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ตอนแรกเราไม่คาดคิดว่าคนจะแบบเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วแล้วพอทุกคนที่มาคือแบบทุกคนรู้เรื่องหมดเลย
ใช่ใช่
เรื่องคือเราไม่ได้คิดว่าเขาจะรู้เรื่องขนาดเนี้ย
มากะลงมากะลองปลากระพงปังปิ้งอะไรเขาแซวหมดเลยอ่ะ
คือเออ พี่ๆที่ฉงชิ่งคือถามหมดเลยว่าน้ำปิงจะกินมากะลองหรือปลากระพงหรืออะไร
เออ
คือพูดเหมือนแบบ พูดพูดเหมือนอยู่ข้างๆเราตลอดเวลาแล้วรู้สึกว่า
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย Amazing มากแฟนๆทางนู้นก็แบบติดตามแบบพวกเราเยอะมากก็แบบว่าไว้เจอกันอีกนะคะ
ครับ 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 ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ
ไปค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
insert ลูก insert
ถ่ายรูปหน่อยครับ